ก็ขอต้อนรับเข้าสู่กีฬาประเพณีวังโป่งครับปีที่สามสิบสองครับประจำวันที่สิบหก ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับคู่แรกครับ สำหรับตารางการแข่งขันวันนี้ครับโอ้เปิดด้วยเพลงคาราบาวครับเนี่ยรุ่นนี้ต้องเปิดคาราบาวนะ ถ้าวัยรุ่นเปิดคาราบาวไม่ได้เดี๋ยวมาล่ำกัน ขอบคุณทั้งสองทีมนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง พี พี วังโป่งครับในชุดสีฟ้ากับ พี พี บ้านเก่าครับ
ว่าจะส่งให้บริษัทเขา
เอาละครับคู่แรกครับเนี่ยยังไงก็พี่น้องชาววังโป่งมาทยอยมาเชียร์กันนะครับ โอ้แล้วก็วังโป่งแชมป์กี่ปีแล้วไอ้เข้มกี่ปีแล้ววะเนี่ย ทุกปีโอ้ยฮ่า <laughs> นี่ได้แหยมลงมันเป็นมันเกินกว่าปีแล้วเนี่ยแล้วมันลงไม่ได้ไหม อ้าวขอบคุณทั้งสองทีมครับนี่ครับเดินทางมาน่าจะเดินทางมาถึงหลายคนก็เดินทางไปทำงานจาก อยู่ที่อื่นแล้วครับก็ถึงปีก็ต้องมาเจอกันนะครับ ก็นี่ครับเป็นเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกๆครับเนี่ย
เปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีครับครั้งที่สามสิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ
เรียน ท่านประธานจัดการแข่งขัน ท่านคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่าน สมาชิกสภาจังหวัดทั้งสองท่าน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บ้านเก่าท่านรองนายก ท่านปลัดอาวุโส จากอำเภอปักธงชัย ท่านปลัดหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล รพสต บ้านเก่าวังโป่งนะครับ ท่านกำนัน ท่านสารวัตรผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์ ท่านประธานอสม ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่าน ท่านอภิรักษ์ด่านกุลผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่น้อง ชาววังโป่งพี่น้องชาว ตำบลบ้านเก่าและตำบลใกล้เคียงที่เคารพครับวันนี้กีฬาวังโป่งครับเนี่ยเดินทางมาถึงวัยกลางคน ซึ่งมีความพร้อม นะครับ ทั้งด้าน ร่างกายจิตใจ ทั้งเรื่องประสบการณ์ ขอเรียนท่านอย่างนี้ครับว่า ผมเนี่ย มีความผูกพันกับกีฬาวังโป่งครับ เพราะว่าผมได้มาเป็นตัวแทน ท่านสสรักด่านกุล นะครับครั้งแรก ตอนจัดวังโป่งครับครั้งที่สิบเอ็ด
ขอนำท่านเข้าสู่การแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งครับ ครั้งที่สามสิบสองครับฟุตบอลสิบเอ็ดคน ประเภททีมชายคู่ที่สองสำหรับตารางการแข่งขันวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีม และเรียนเชิญผู้ใหญ่สมยศครับ ได้รับความเคารพจากนักกีฬาทั้งสองทีมครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดครับเลย มาแล้วครับที่กำลังเดินลงสู่สนามนี้ครับเลยเป็นคู่ที่สองครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทีมวังโป่งบีในชุดสีส้มกับทีมลูกแม่ทองในชุดสีชมพูดำ ก็ขอบคุณทั้งสองทีมงานครับทั้งลูกแม่ทองและก็วังโป่งบีครับ มาแล้วโอ้จะใช้สูตรไหนครับเนี่ยสามประสานจากสุราธิสาครับ แล้วก็ แล้วก็โอ้ย เกือบได้ผลครับเนี่ยเจ้าเบสโอ้โหยังไม่พลาดครับโอ้โหพอสายโค้งๆของเจ้าเบนครับเนี่ย เอาละครับเดินหน้าปั่นโค้งๆโอ้ ยครับของทางหญิงห้อยครับ นี่ครับสามประสานนะเบของจากสุราธิสาครับมีจากไก่จ๋าโอ้โหนี่ครับจากไก่แล้วก็มีธนาแล้วก็เจ้าเบนครับ นี่ครับก็ทีมเดินสายของทีมยักษ์ใหญ่ของด่านขุนทดสุรธิสาครับมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางหญิงห้อยครับ มาซ้ายหรือขวาครับ มาแล้ว เบนมาที่ธนาโอ้โห มณพงศ์ บำรุงราชครับวางโอ้โหลูกนี้ ยังไม่มีจังหวะอะไรครับเรียบร้อยครับสองหนึ่งครับเป็นสองตะคอครับขึ้นนำบางโป่งปีสองประตูต่อหนึ่ง จากการยิงลูกโทษที่จุดโทษของอนัทหงสันเทียครับ มาแล้วครับพัฒนพงศ์เปิดปั่นไปแล้วก็โอ้โหเจ้าเบสพุ่งมา อาบอลอยู่ที่ธนกิจธนกิจจับแล้วก็บังอ่าแล้วก็พยายามเปลาะไปแล้วก็ใส่ขวาแล้วก็โอ้ย โอ้โหนี่ครับตัดสินใจใส่ด้วยขวาลูกนี้บอลไปตรงตัวเจ้าคมกฤษครับประตูของทีมบางโป่ง มาดูลูกเตะ มุมจังหวะนี้แล้วเปิดยาวๆโอ้โหไปแล้วมีอยู่ที่ เพชรบุรีครับเอาซ้ายแล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โห จังหวะล็อกด้วยขวาใส่ด้วยซ้ายครับเนี่ยณัฐวุฒิก็โอ้โหเป็นจังหวะออกแรงปัดลูกนี้โอ้โหดีครับบอลพุ่งเข้ากรอบด้วยครับแต่ก็ยังไม่ เปิดยาวมาแหม โอ้ไม่ได้ครับบอลกลับมาอยู่ที่เกมกร อ่าแล้วเป็นประกรณ์เลย ไม่ได้จังหวะเปิดยัด
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วแล้วโอ้โห
ยังไม่ผ่านเจ้าหลุยก็จังหวะนี้ครับเนี่ย เตะบอลออกไปครับเป็นบอลของทางวังโป่งครับโอ้โห เอาแล้วกลับมาโอ้ยแต่เอาออกไปก่อนครับเป็นประกรณ์ ก็ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเป็นเกมในครึ่งแรกครับ เอาละครับสัญญาณจากผู้ตัดสินมาแล้วมาดูอัตพลอสอแล้วก็มีแล้วก็โอ้ย ครับ เปิดมาแล้วโอ้ยแม่ลูกนี้เอายังอยู่ครับในคนกระทอนเจ็บพันเทียมมาแล้วเจอกับกิติภูมิหนีจะพาไปฝั่งซ้ายแล้วยัดเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้ย เอายังไม่ออกครับมาอยู่ที่พงศธรเจ็บพันเทียมใหม่ไปละโวยไปละมามาละมาจังหวะทีมได้มาแล้วก็หมดเวลา โอ้โห นี่ครับได้ยินเสียงปรบมือรอบสนามครับขอบคุณทั้งสองทีมครับทีมจะช่วยครับ อ่า ห้าผู้เล่นครับ โอ้โหเมื่อวานนี้ของทาง โอ้ เรียบร้อยครับก็เป็นอันว่าวังโป่งครับเฉือนชนะทีมกรุงเทพไปด้วยการยิงจุดโทษครับคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศลำดับ ที่สองไปครับขอบคุณทั้งสองทีมครับเนี่ย เชิญครับนักกีฬาครับแถวครับ อันนี้ขอกราบเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเก่าครับนายธนดลปลูกขุนทศครับ ได้รับความเคารพจากนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอเรียนเชิญครับ จะเป็นการพบกันระหว่างทีมหิ่งห้อยกับทีมสำนักนครเอฟซี รายนามผู้เล่นของทีมหิ่งห้อยครับ ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งนายณัฐวุฒิเกียรติขุนทศครับ ผู้เล่นหมายเลขเก้านายเกียรติพงศ์คึกขุนทศ ผู้เล่นหมายเลขแปดนายสันติพงศ์เกียรติสูงเนิน หมายเลขห้าสิบสี่นายพิทักษ์นนท์ขุนทศครับ หมายเลขห้านายเมธาสิทธิ์โมกขุนทศ หมายเลขหกนายทิติวัฒน์กอบขุนทศ หมายเลขเจ็ดนายเจษฎากุกขุนทศ หมายเลขสิบนายธนาเมฆขุนทศ หมายเลขสิบสามนายวิวัฒน์จั่วจันทึก หมายเลขยี่สิบสามนายมิถิกรรุ่งกิติกัญจนาและหมายเลขยี่สิบสองครับนายทิตินันท์กอบขุนทศ รายนามผู้เล่นของทีมสำนักนครเอฟซี ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งครับนายมีโชคเจริญกลาง ผู้เล่นหมายเลขห้านายสันติพันธนะ ผู้เล่นหมายเลขแปดนายอนัทหงสันเทีย ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้านายวัชรินทร์พลขุนทศ ผู้เล่นหมายเลขสิบนายเชิดศักดิ์ยนทะเล ผู้เล่นหมายเลขสี่นายธวัชแชงขุนทศ ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนายธนัทสนันนินธรรมรัตน์ และผู้เล่นหมายเลขสามสิบนายธนกิจจงดี ผู้เล่นหมายเลขหกนายพยุงศักดิ์กินขุนทศ ผู้เล่นหมายเลขเก้านายบริบูรณ์เช่นขุนทศและผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนายพัฒนพงศ์นกกลาง รายนามผู้ตัดสินผู้ตัดสินที่หนึ่งนายมานิตชัยภูล ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งนายจักริดพ่อคูณ ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองนายเปรมสุรวัฒดี และผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่ครับนายประจวบดอกสูงเนิน ขอบคุณท่านนายกธนดลกุขุนทศครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเก่าครับและตอนนี้เรามาเจอความมันของรอบชิงชนะเลิศครับฟุตบอลรุ่นประชาชนครับ ก็ขอให้ทั้งสองทีมโชคดีครับสำหรับแชมป์ปีที่สามสิบสองครับ กีฬาประเพณีวังโป่งครับนี่วันออกพรรษาครับ ก็ขอบคุณผู้จัดการทีมของทางทีม สำนักขอ เอฟ ซี ครับ นายครับบริบูรณ์ไปขึ้นมาใหม่ บอล เปิดโค้งแล้วก็โอ้ยโอ้ยแม่ มันเป็นความโชคดีของสำนักตะคอครับแล้วก็เป็นความโชคร้ายของหญิงห้อยครับโอ้โหได้มงเต็มกระบาลแต่ชนคานก็จะอัด
ลอยตัวพี่ พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง รับรองว่าพี่อีกนานถึงฟันจะหัก ถึงจะเหี่ยว ก็ มาเป็นเรื่องของบ้าน อย่าเพิ่งนึกว่า
โอ้โหวิรชนไม่พ้นครับมาอยู่ที่นัทนันนาแล้วครับหมุนมาเออยังมีตัวเติมครับพยุงศักดิ์ทางด้านซ้ายครับพยายามล็อกไปแล้วพยุงศักดิ์กินกุโทษครับเป็นผู้เล่นหมายเลขหกสามนัทคอครับเนี่ย
ทางนี้ ผมมีเงิน ครับทาง ยังยังต้อนรับอยู่นะครับ กับพิษณุครับเกือบโดนขโมยฮะแล้วขอเปลี่ยนตัวฮะ เอาไปเล่นไป
สองได้ครับสำหรับทีมหญิงห้อยครับขอบคุณผู้ใหญ่บรรลุเกียรติโทษครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลบ้านเก่าครับบ้านวังโป่งเรา นะครับ ก็นี่ครับให้กำลังใจสู้ต่อไปครับทั้งสองทีมก็เป็นว่าสำหรับบ้านเก่าน้อยยังไม่มีแต้มครับสำหรับรายการปีนี้ครับสำหรับทีมหญิงห้อยก็เป็นแต้มที่หกครับ ต่อครับตุลาคม เรียนเชิญผู้ใหญ่บรรลุครับนะครับขอบคุณจากนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอเรียนเชิญครับ ก็ขออนุญาตพูด ศูนย์ได้ครับสองประตูต่อแล้วก็เข้าสู่ช่วงทดหนึ่งนาทีของครึ่งหลังครับมาดูช่วงที่สามเจ้ามงครับไปได้ไหมไปแล้วเจ้ามงมงแล้วยัดมาเอาแล้วโอ้โหณัฐวุฒิจับบอลแรงเกินไปบอลกลับมาแล้วเป็นบอลเข้าไปมาสวยครับแต่บอลที่เจ็บจะมาไหมของการของท่านอบตเองเนี่ยว่าก็ยัง จะสู้ยังรุ่นของคุณพ่อไม่ได้ครับหลายคน จับอุ้มครับแดงแดงท่านอบตครับแต่นักเตะมุมครับทางด้านซ้ายมือเอาครับมงเล่นมา วรพงศ์เปิดยาวมาอยู่ที่ประมาณชนรุษลงมาอยู่ที่อาแล้วจังหวะนี้แต่
ลำดับแรกจะเป็นการมอบ รางวัลให้กับ นะครับการแข่งขันที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ กับกับเรียนท่านเจษฎาพิทยาภรณ์นะครับสมาชิกสภาจังหวัดนครราชสีมาเขตอำเภอด่านขุนทดกับผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งครับครั้งที่สามสิบสองขอกราบขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งครับครั้งที่สามสิบสองในครั้งนี้ ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ครับขอบคุณเลยตัวน้อยๆนี่เองที่เห็นตีวอลเลย์บอลวันนี้นะครับ สะพังหมู่ที่ห้าครับเรียนเชิญตัวแทนรับรางวัลจากท่านรองรุ่งระวีครับ จากบ้านกลางครับขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์ปีนี้ครับบ้านกลางนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆเป็นหมู่บ้านเล็กๆทราบว่ามี เป็นตัวแทนของทีมชาติด้วยนะครับขอชื่นชมยินดีครับ ครับขอบพระคุณท่านรองรุ่งระวีชาญพิทยาครับ ลำดับต่อไป วี ไอ พี ปกครองนะครับของตำบลบ้านเก่าเรานะครับเชิญนะครับตัวแทนรับ ด้วยรางวัลพร้อมด้วยรางวัลด้วยนะครับ นี่คือมนต์ขลังคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของกีฬาวังโป่งครับครับ จากบ้านหิงห้อยครับ เรียนเชิญตัวแทนรับ มอบนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณหมอพรหมรักษ์หอมมาลัยนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังโป่งนะครับที่ได้เกียรติ ฟุตบอลอาโบโสได้แก่ทีม วี ไอ พี จากบ้านวังโป่งครับเรียนเชิญตัวแทนนะครับ เมื่อเช้านี้มีคนแซวนะเปียกนะว่าวังโป่งมีสองล้านครึ่ง <laughs> เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานจริงครับนะมากันด้วยใจเตะกันด้วยใจจริงๆครับ โสนะครับได้แก่ ทีม วี ไอ พี จากโคกเทพครับ เรียนเชิญนะครับโคกเทพปีนี้มาแรงจริงๆนะครับนะ
เป็นถ้วยรางวัลจาก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม ฟุตบอลประชาชนทั่วไปได้แก่ ทีมโคกเทพครับปีนี้ได้รองชนะเลิศสามครับปีที่แล้วเป็นแชมป์นะครับปีหน้าคงจะมาสู้ต่อนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับฟุตบอลประชาชนทั่วไปได้แก่ ทีมวังโป่งเอนะครับจากบ้านวังโป่งนะครับเชิญตัวแทนน้องๆจากบ้านวังโป่งรับมอบ ทำไมเดินเหมือนนางงามเลยไม่กระฉับกระเฉงเลยเว้ยครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สมศักดิ์ศรีที่สุดนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งฟุตบอลประชาชนทั่วไปได้แก่ทีม บ้านหิ่งห้อยครับนะครับเรียนเชิญตัวแทนรับถ้วยรางวัลพร้อมด้วยเงินรางวัลจากท่านสจต้นนะครับสจเจษฎาพิทยาภรณ์นะครับประธานปิดการแข่งขันวันนี้ครับ สำนักตะเคอนะครับจากบ้านสำนักตะเคอนะครับสำนักตะเคอ เอฟ ซี นะครับปีนี้มาดีนะครับ เล่นกันด้วยใจสนุกสนานจริงๆนะครับเมื่อจบก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราก็มีรางวัลพิเศษอีกสองรางวัลด้วยกันรุ่นประชาชนทั่วไป ได้แก่ นาย พัฒนพงศ์นบกลางครับ จากสำนักตะกอ เอฟ ซี นะครับยินดีด้วยนะครับ เล่นด้วยความสามารถแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับ
วังโป่งครับ ครั้งที่ สามสิบสอง ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จากการจัดงานที่ผ่านมาเราได้เห็นความเข้มแข็งของชุมชนนะครับ ในทุกๆภาคส่วนนะครับ อันนี้ก็คือความสามัคคีของชุมชน แล้วก็ส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ ถือว่าเป็นชุมชนตัวอย่างที่ดีของอำเภอด่านขุนทด และก็หวังว่ากีฬาประเพณีนี้จะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตราบนานเท่านาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีวังโป่งครับ
ชัยโย
ครับ